พี่บอยรู้ไหมว่าผมเจอเผยครั้งแรกผมรู้สึกว่าเป็นรุ่นน้องที่ฉลาดเขาทำให้ผมนึกถึงนางเอกในวรรณกรรมเรื่องที่ผมชอบมาก
คือ
นั่นคืออึ้งยงครับมังกรหยก ในเรื่องมังกรหยกเนี่ยเขาถูกสร้างขึ้นมาพระเอกต้องโง่และทึ่ม และไม่มีทักษะ
อ่า
เป็นคนที่ไม่ฉลาด
อ่า
ในขณะเดียวกันก๊วยเจ๋งเติบโตมาได้เพราะว่ามีแฟนที่ดีนั่นก็คืออึ้งยง เฉลียวฉลาด ดูแลตัวเองได้เป็นผู้นำในบางครั้งผมเจอเผยปั๊บผมมองนะช่วงที่เริ่มต้นชอบแล้วนะอึ้งยงชัดๆเลยด้วยความที่ว่าผมเป็นคนตัดสินใจแล้วแล้วผมมีพารามิเตอร์ที่ชัดเจนแล้วว่าผู้หญิงที่ผมชอบและจะแต่งงานด้วยควรต้องมีบุคลิกอย่างไรบ้าง
นี่คิดอย่างนี้ก่อนจะ
ผมคิดอย่างนี้ตั้งแต่ต้นเลย
เฮ้ย
ผมขอเผยแต่งงานหลังจากหนึ่งเดือนผู้หญิงคนนี้มันโคตรใช่เลยเว้ย
โห
เอาเอาข้อแรกนะสิ่งที่เป็นเป็นเล็กๆน้อยๆนะฮะ
อืม
ผมชอบผู้หญิงที่มีชื่อเล่นเป็นภาษาจีนเว้ยอันนี้แม่งพูดผมแบบ
เฮ้ย
แม่งฟินเลย
ดูดิดูดิดูแบบว่า ดูเกณฑ์ในการเลือกดิมันตลกป่ะพี่
เราคนจีนเนาะ แล้วแบบเฮ้ยมันใช่แล้ว
เธอชอบหมวยใช่ไหมสรุป
ใช่อ่ะถูกต้องถูกต้อง
เออชอบหมวย
อ่าอ่า
ต้อง
ก่อนนะ
เธอ
หมวยแบบนี้
เอาอย่างนี้ก่อน
เออ
แล้ว
ชอบหมวย
แล้วพี่บอกบุคลิกปั๊บนะดูแลตัวเองได้ฉาดฉาน
ดูแลตัวเองได้
ไม่เป็นภาระไม่เป็นภาระ
ถูกต้องไม่ต้องดูแลเยอะขับรถเองได้ไปไหนเองได้ตัดสินใจเองได้ช้อปปิ้งเองได้กินข้าวคนเดียวได้ดูหนังคนเดียวได้
แล้วว่าดรวิทย์น่ะเขาชอบผู้หญิงเก่งไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วทันกัน
โอ้โห
อันนี้ถูกไหม
ถูก